พร้อมกลับไทยแล้วค่ะ
พ้อกันเมืองไทยเด้อ พบกันที่ไทยนะครับ
เอ
พบกันที่ไทยครับ
พบกันที่ไทยค่ะ พบกันที่ไทยค่ะ กำลังจะบินจากโอ๊กแลนด์ไปซิดนีย์นะจ๊ะ
ขออนุญาตนอนก่อนนะคะเพราะว่าโดนโจมตีอุ้ยทำไมกล้องเขาสวยจังอ่ะ
อ้าว
โทรศัพท์รุ่นอะไรอ่ะเจ๊
ไม่ใช่ความจริงนะคะที่เห็นอยู่
พี่ต่าย
ไม่ใช่ความจริง
ไม่ใช่ความจริงเลย
ของจริง นี่กล้องจริงไม่ได้แอปเลย
อ๋อเหรอทำไมหนูสวย
<laughs> ทำไมหนูสวยวะท่าน
ไปแล้ว